ครับ อร่อยครับ กับลูกน้อยครับ อิ่มครับอิ่มนอนครับ มารวยก็นอนด้วยกันครับ หลับคาเลยครับ กินเก่งครับกินเก่ง ครับมาเลย <laughs> โอ้โห เอา โอ้โห ถอนหายใจครับโอ้ มีการพลิกกลับครับ หาครับหาอยู่ คันเอาไว้ก็สิประมาณนี้ครับหูเมียขึ้นก็สิกินต่อครับ แต่ว่าส่วนที่รออยู่ก็มีครับ ครับชุดนี้บ่ได้กินเด้อครับ อันนี้รอซะก่อนครับรอชุดแรกอิ่มครับ เดี๋ยวสิ เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนไปกินครับ ครับส่วนที่อิ่มครับเอามาพักไว้ครับ สะดุ้งครับ ครับเอาออกมาแล้วครับ แต่ว่ายังซอยตัวเองบ่ได้เด้ครับ เราต้องคอยซอยจับเพิ่นใส่นมครับเพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่ครับ ครับมารวยครับ ใกล้ครับ ครับส่วนที่อิ่มแล้วครับ โอ้อยากออกอยากออกแต่ว่าออกบ่ได้ครับตาบ่ได้มึนอยู่ครับได้2มื้อครับ ครับกลับมาเบิ่งชุดนี้ครับไปวุ่นเลยครับเพราะว่าบ่รู้จักว่านมแม่อยู่ไสครับ ต้องซอยครับ โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วจักสิไปไสครับ ส่วนที่หาได้ครับกินครับ ครับมาเบิ่งชุด2ครับมาใหม่ครับ โอ้โห มารวยครับ ครับอันนี้ชุดที่อิ่มแล้วครับ ฝึกทานนอน เออ เออ เอาขาสีฟ้า อยากออกก็มีครับ ได้ยินเสียงหมูจินหนึ่งในครับ ครับ หิวครับหิว ครับมารวยครับ โอ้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 หิวแห้งหิวแห้ง โอ้ โอ้โอ้ ค่อนข้างสีหิวแห้ง ครับสีครับสีมีลายจุดครับ สี เมื่อครับออกเทาๆครับ ตัวนี้ ออกสีแท่นครับผสมเทาครับเป็นจุดครับ นี่แต่สีงามครับ มารวยแท่นครับน้องมอมแมมออกเมื่อครับเมื่อออกเทาๆครับ FC พี่น้องเขาอยากเบิ่งพอพันครับเขาไปเบิ่งคลิปประมาณ2 เดือนที่แล้วครับ น้องมารวยกับน้องมอมแมมครับ ไอ้บอมครับเป็นเจ้าของครับน้องมอมแมม ครับ ลูกเพิ่นออกมาสีงามครับ ความว่าผสมแท่นผสม เท่า บ่แม่นขาวเลยครับออก เท่าๆจักหน่อยครับ นี่ครับทรงสีนี่เลยครับ ครับกำลังหิวครับกำลังหิว <laughs> ชุดแรก อิ่มแล้วครับ นี่ชุดสองครับ ช่วงนี้เราต้องค่อยซอยเหลือเพิ่นนี่ครับเพราะว่าเพิ่นยังตัวน้อยครับตาบ่ได้มึนครับ ด้วยความว่าบ่ฮู้ว่านมแม่อยู่ไสครับต้องค่อย ซอยเพิ่นครับ อีกอย่างหนึ่ง ต้องดูแลแบบใกล้ชิดพร้อมครับเพราะว่า แม่ย้านแม่เพิ่นทับครับ นอนทับ ครับมารวยครับสมบูรณ์ครับสมบูรณ์มารวยครับ หรือว่าปกติเพิ่นก็สมบูรณ์อยู่แล้วครับ ครับลายจุดครับ รอเบิ่งอีกประมาณเดือนกว่าๆครับสีเพิ่นจั่งสิแท้สิชัดเจนครับเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้รู้ครับ ถามว่าสีนี้แม่นบ่อาจสิมีตัวสีจางลงครับ จั่ง ลูกน้องน้ำตาลแรกๆก็ มีการขาวครับอยู่หน้าครับ พอใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยตัวขาวนี่ก็ค่อย จางลงครับ มีอยู่ครับแต่ว่าหั้นเหลือน้อยครับ แต่ว่าอยู่หน้าเอิกสีขาวมารวยครับ อันนี้คือเพิ่นใหญ่แล้วครับ สิรู้ชัดเลยครับ กำลังหิวครับโอ้โอ้โอ้มีกระตุกว่าโอ้ เริ่มเจ๊งแล้วครับเริ่มเจ๊งแล้ว2มื้อแล้วครับเริ่มกินเก่ง รู้จักวิธีกินนมอ้าวมารวยครับอันนี้หลุดครับหลุดเดี๋ยวต้องซอยครับซอย ครับจิ๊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 บ นี่ไง ครับมารวยได้ยินเสียงเลยครับ <laughs> ได้ยินเสียงลูกโพพีวี ครับ เอาหลุดอีกแล้วครับ นี่นี่ลูกนี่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 จิ๊บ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 โอ้เก่ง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  ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อีกประมาณ อาทิตย์กว่าๆครับเกือบ2อาทิตย์ครับก็สิ ซอยนมเสริมครับเพราะว่าคงคาดว่าบ่พอดอกครับเพราะว่านมแม่มันด้วยความว่าเพิ่นหลายโตครับ ตอนนี้ให้เพิ่นกินนมแม่ไปก่อนครับ สร้างภูมิต้านทานให้เพิ่นครับเพราะนมแม่มันก็สิมี ภูมิในตัวของเพิ่นอยู่แล้วครับ ครับมาเบิ่งส่วนที่อิ่มแล้วครับท่านอนครับ <laughs> เอาเอาเอา เอา <laughs> เริ่มเจ๊งแล้วครับเริ่มเจ๊งแล้วเบิ่งเบิ่ง ท่านอนครับ หลังจากเบิ่งท่านอนส่วนที่อิ่มครับส่วนที่ยังครับเบิ่งครับ เอาเอา ถามว่าพอบ่ ก็พออยู่ครับนมแต่ว่าด้วยความว่า ส่วนตัวที่บ่ ใหญ่ทันหมู่ครับก็ต้องเสริมซุโตแหล้วครับ ให้เพิ่น ได้ กินนมเพียงพอครับ ครับมารวยครับ เป็นวานนี่เมื่อยครับนอนอย่างเดียวมื้อนี้ไคแหน่ครับ ครับ ถ้าให้กินพร้อมกันบ่พอครับเพราะว่าส่วนแถวล่างเพิ่นสิทับไว้ครับ นอนทับไว้ แถวบนก็สิกินได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกออกทีละชุดครับ ชุดนี้หาชุดแรก6ครับ แถวหลังนี่ก็ยังพอกินได้อยู่ครับเพราะว่า ขาเพิ่นบ่ทับแต่ว่าเต้าหน้า ลูกกินบ่ได้ครับ กินได้แต่ว่าห่าลางเที่ยเพิ่นขยับตัวก็คือทับไว้ครับ ย้านลูกเพิ่นหายใจบ่ออกครับครับเบิ่งครับสีนี้ก็งามครับ เอาละมาด้วย อันนี้ขาว จุดดำครับอันนี้แท่นนะครับ แท่น ลายจุดครับอันนี้เม่อเลยครับสีเดียวเลยครับ ครับเบิ่งครับ ครับกำลังหิวครับ ครับสำหรับ FC พี่น้องเขาครับ ทักเข้ามาหลายครับ เดี๋ยวลุงรัฐติทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปครับ โทรเข้ามาคุยกันครับเรื่อง ค่าดองครับค่าสินสอดเพิ่นครับ ครับกินได้แป๊บเดียวนะครับส่วนที่อยู่ในกะละมังครับเริ่มแล้ว เริ่มบ่อยากอยู่แล้วส่วนที่แยกคือสิหิวอีกแล้วครับ แป๊บเดียวครับ กินอิ่มเร็วหิวเร็วครับ ครับผมลุงรัฐคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งลูกน้องมารวยได้2มื้อแล้วครับ ขอบคุณ FC พี่น้องเขาที่โทรเข้ามาแล้วก็ทักไลน์เข้ามาครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ